สวีดัสสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้เราอยู่กับเกมเศรษฐีนะ อยู่กับ ไออีเวนต์ของตัวไออีโวไอริณนะครับผม มาก็พูดกระตุกกระตักเลย อาจจะเห็นเบลอๆหน่อยหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ตื่นมาตอนตี 5นะครับผม ตื่นมาตี 5แล้วมันพยายามนอนแล้วมันนอนไม่หลับ ผมก็เลย ในอีเวนต์เศรษฐีมันก็เข้ามาใหม่แล้วก็เลยตัดสินใจที่จะเข้ามาอัดนะครับ อันนี้ผมอัดในมือถือนะ ผมขอย้ำว่าผมอัดในมือถือ เพราะว่ารู้สึกเวลาผมอัดในคอมแล้วมันจะแบบแหลกๆหน่วงๆผมกลัวแบบคุณผู้ชมเบื่อนะครับผม ผมก็เลยมาอัดทำการอัดในมือถือนะ ก็พากไปนะครับ ก็พากไปนั่นแหละ ก็อีเวนต์นี้ผมมองว่าใครข้ามได้ก็ข้ามรู้สึกจะหมดเพชรเยอะเหมือนกันนะอีเวนต์มันเป็นอีเวนต์แจ็คพอตนะครับ มาก็เน็ตจะหลุดอยู่แล้ว ก็มันให้สะสมนะครับ S 5 ใบนะครับผมแล้วก็ A บวกอีก 2 ใบนะครับสำหรับอีเวนต์นี้นะ ถามว่ามันหายากไหมผมมองว่ายากนะครับผมเป็นแจ็คพอตอย่างเงี้ย มันต้องใช้ดวงอย่างมากนะครับ ส่วน skill ตัวนี้ก็เมื่อเราตกหัวมุมนะ มันก็จะมีโอกาส 35% นะครับผมที่เราจะแบบเปิดน้ำอ่ะเปิดวาล์วน้ำแล้วก็ไม่เติบโตก็คือ 15% นะครับผม เราสามารถสร้างแลนด์มาร์คย้ายได้ทันทีด้วยนะครับผม 90% อยู่ในการเปิดน้ำนะครับผม นะลองไปอ่านกันดูเอง ส่วน A นะครับ A3 เป็นตัวเป็นอะไรที่แบบหายากมากนะ 0.8% นะครับผม ส่วน A บวกนี้1% นะครับ ไม่รู้จะทำอะไรยากขนาดนั้นนะ โดยในโทรศัพท์ผมมีอยู่ 1,255 เพชรนะ ในคอมผมก็เหลือ100กว่าเพชรนะ ผมว่าเวทนี้ยังไงมันก็ไม่ปิดอยู่แล้วนะครับผมแต่ก็มาทำคลิปให้คุณผู้ชมดูว่าอะไรที่มันแบบควรจะหาแบบดีๆนะครับผมเพชรต้องเท่าไหร่ ผมวางว่าตัวนี้น่าจะหมื่นกว่าอยู่นะ ถ้าใครโชคดีก็คือหลักพันนะ เอาตรงนะ เว้นแจ็คพอตแบบนี้นะครับ ถ้าเสียงผมมันเบาไปนะ ก็ขออภัยด้วย หรือไม่ก็เสียงในเกมผมเบา หรือว่ามันดังไปนะ เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อะไรไม่เคยรู้นะครับเนี่ย ก็นะ อย่างที่บอกไอเทมจำกัดมาเดี๋ยวหน้าจอผมมันใหญ่ไปปะ เดี๋ยว ผมลดหน้าจอของผมก่อน คุณผู้ชมไม่เห็นนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเปิดกุญแจกันก่อนนะ รู้สึกว่าในกุญแจนี้ ผมว่าถ้าจะหาเนี่ยให้หาA2 ดีกว่านะ เพราะว่าผมเดาว่าในไม่เดาหรอก ก็คือเราเปิดมาก่อนแล้วนะ ผมมองว่าใน 50 แจ็คพอต A2 รู้สึกออกยากนะ แต่ในยังไอ แจ็คพอตธรรมดาก็แบบประมาณว่ามันชอบเอา S บวก S มาล่อเราง่ายกว่าในแจ็คพอตใหญ่นะครับผม ก็ลองไปหากันดูนะนี่ผมได้ A1 A1 นี่ค่อนข้างหาง่ายอยู่นะสำหรับผมมองว่า เพลินๆยาวๆฮะคลิปนี้ ก็ลองมาเชิญเพื่อนกันได้นะผมอันนี้ไม่ได้แบบ กด เชิญไป cover นะมันจะได้2เพชรนะครับ อ่ะ โอเคตอนนี้กุญแจผมก็100ก็หมดพอดีนะก็ได้แค่ A มาใบเดียวนะ คือหมุนลูกบาศก์หาเพชรไงหาเพชร เพราะว่าเพชรมันจะไม่พอนะครับ โอเคเราจะเปิดที่แจ็คพอต A1 มาก่อนเลยนะครับ ต่อไปตังนะฮะ A3 มาแล้วเห็นไหม A3 แบบ ผมว่าในแจ็คพอตเนี่ย A3 ออกง่ายมากนะครับ จริงๆเนี่ย A3 อีกแล้วเนี่ยเห็นปะ เนี่ย A1 นะ A บวกมาแล้วครับ ในนี้ผมว่าเนี่ย A3 มาอีกแล้วโอ้โหพูดไม่ทันจบเลย ดูสังเกตได้นะ A2 ผมนี้แบบหายากนะ A2 อ่ะ เนี่ยเพิ่งออกมาเอง A2 อ่ะ พูดแล้วมารัวๆเลย อันนี้ผมมองนะA บวกมาครบแล้วของผมนะ แต่ A1 รู้สึกออกบ่อยไปนิดนึงนะ ก็ผมก็เปิดรัวๆเลยอ่ะA บวกมาอีกแล้วไม่รู้ว่ามาทำไมเยอะแยะใช้แค่2ใบนะ อันนี้คลิปมันอาจจะแบบไวหน่อยนะเพราะว่าพื้นที่ในโทรศัพท์ผมมันจะเต็มเมานะA3 มาอีกแล้วเห็นปะ A3 ผมได้4ใบแล้วอ่ะ ในงบที่ประมาณ1,000 กว่าเพชรเนี่ยคือได้ A3 4ใบนี่ถือว่าคุ้มมากแล้วนะ จริงปะ อันนี้เราได้มาอีก100เพชรนะ ตอนนี้ผมพยายามที่จะหาเพชรเพิ่มนะเพราะว่า <laughs> ผมอยากจะปิดสักตัวหนึ่งนะตอนแรกว่าผมว่าจะไม่ปิดแล้วว่าจะทำอีเวนต์เล่นขำๆนะ แต่แม่งก็ต้องปิดอ่ะ ผมอยากปิดไอรินนะเพราะไอรินมันใช้ A3 แค่6ใบนะตอนนี้ผมมี4ใบแล้วเดี๋ยวผมว่า ผมน่าจะแบบ ไป หาเพชรแล้วก็มาทำคลิปรีวิวไอรินธรรมดาเอาก็ได้นะครับเพราะว่าในส่วนตัวผมว่าผมยังไม่มีนะ แล้วมันก็น่าสนใจที่จะมีด้วยนะครับผม อาจจะได้ยินเสียงหมาเห่านะเพราะว่าตอนคืนนะตอนกลางวันมีเสียงรถตอนกลางวันมีเสียงรถตอนกลางคืนมีหมาเห่านะ เพิ่งตื่นเนี่ยมันก็เลยลนๆอาจจะพูดแบบลนๆหน่อย A บวกมาอีกแล้วนะ โดยรวมที่เราได้เมื่อกี้นี้เราได้มา A1 11ใบ A2 3ใบ เอ้ย A3 4ใบ คือแบบ A3 ผมได้เยอะกว่า A2 อีกอะคุณผู้ชมคิดเอาดิ เนี่ยผมว่ามันจะปิดไอริณธรรมดาเฉยๆเนี่ยนะคุณผู้ชม สวิตไอ เลน่านี่ก็น่าสนใจนะ แต่ผมมองว่าไอริณมันน่าจะเทพกว่านะ ถ้าผมมีจี้ระบายสีอีกหน่อยหนึ่งนะ โอเคเลยนะครับผม นี่ก็พยายามที่จะหา หินคิดตันนะ เพื่อที่จะแบบ จะแลกแล้วก็แบบสุ่มต่อ แต่ก็มันไม่มีแล้วนะครับผม มันก็จะประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ มันมีการรวมด้วยนะ ผมสามารถไปรวมได้นะ เนี่ย คือตอนนี้คือ <laughs> ในมือถือนี่พยายามที่จะหาคิดตันให้ได้อะ แบบไม่ไหวจริงๆอะ คือแบบจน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  แล้วผมก็ลองซื้ออันเนี้ย ออกมาก็ยังเป็น A1 นะ ได้ A2 ผมก็ยังดีกว่า A1 อีกเลยตอนเนี้ย คิดเอาดิ ไม่น่าเติมนะ ผมว่าถ้ามันไม่ปิดก็ไม่ปิดนะ ช่างมันนะครับ โดยรวมแล้วการรวมนี่ผมว่ามองว่าดีอยู่นะ เพราะว่ามันมีเยอะอยู่นะ คุณผู้ชมลองดูดิ เห็นปะ มันมีหลายอย่างให้เราลุ้นอยู่นะครับ ก็ ประมาณนี้ละกันนะครับผม ใครที่ชอบก็ ยังไงดีวะ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผม ถามว่าอีเวนต์นี้ใครเพชรเหลือก็ทำนะครับผม แต่ถ้าใครเพชรไม่มีจริงๆก็ไม่ต้องไปทำนะผม พอรอมันอัพ patch ใหม่วันที่ 16 เนี่ยครับ มันจะอัพ patch ใหม่ละ ผมมองว่าของดีๆมันน่าจะเข้ามานะครับผม นะ ถ้าเดาไม่ผิดนะครับผม ก็ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ไม่รู้จะเป็นคลิปการรีวิวไอริณหรือเปล่า ผมไม่รู้ว่าผมมองว่าผมจะปิดหรือเปล่าแค่นั้นแหละ นะ ก็ เจอกันนะผม บ๊ายบาย